ครบแล้วนะเป็นคนแสนงอนทีนี้กามมีอัฏฐะหกประการ พยัตถะก็คือกามนี้มีอัฏฐะว่าเป็นภัย เป็นภัย อัฏฐะแปลว่าความหมายของเขา ทุกขัตถะก็คือกามนี้มีอัฏฐะเป็นทุกข์ โรคยัตถะก็คือกามเนี่ยเป็นโรค คันทัตถะก็กามเนี่ยเป็นหัวฝีสังคัตถะก็กามนี้เป็นเครื่องติดข้อง แล้วก็ปังกัตถะก็คือกามนี้เป็นอัตว่าดุจเปลือกตม ที่อัฏฐะ คือให้เห็นตัวกามตัวโลภะเป็นต้นที่จริงกามเนี่ยกินความไปจนถึงตัวขันธ์ห้านั่นแหละ กระแสชีวิตนั่นแหละมันเป็นภัยมันเป็นทุกข์เป็นโรคเป็นหัวฝีเป็นความติดข้องเมื่อเราไปเกี่ยวข้องมันก็ติดข้องเป็นเปลือกตมขึ้นได้ยากเนี่ยจมลงไปแล้วเนี่ยโคลนตมนั่นแหละแล้วก็อุปมาเจ็ดประการก็คือว่า อัตถิกังกรุปมาเนี่ย เหมือนกับร่างกระดูกที่สุนัขเขาแทะ <laughs> ก็หมายความว่ามันไม่อิ่ม เวลาเราบริโภคกามหรือว่าแสหาในกามปรารถนาในกามดิ้นรนกระเสือกกระสนที่จะอยากได้กามนั้นมามันไม่อิ่มเหมือนสุนัขแทะกระดูก ที่ไม่มีเนื้อ นั้นที่เราแย่งชิงกันอยู่เดือดร้อนกันอยู่ทุกวันเนี่ยอุปมาเหมือนชิ้นเนื้อ เป็นที่ปรารถนาของฝูงแร้ง <laughs> แปลว่าอะไรรู้ไหม มันแย่งกัน ฉะนั้นถ้าแร้งตัวไหนเนี่ยเข้าไปกินชิ้นเนื้อแล้วไม่ยอมปล่อยเนี่ยไอ้แร้งตัวนั้นจะโดนทุบโดนโดนทึงโดนลุมทึงตายเนี่ย หนียังไงมันตามกันติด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  นั้นถ้าไม่ทิ้งเนี่ยมันเล่นงานแน่ ก็บ่งบอกให้เห็นเอาแค่เราแบกขันธภาระเนี่ยมันแบกก้อนเนื้อ เดี๋ยวมาแล้วชาติภัยชราภัยพยาธิภัย มรณะภัยโสกะปริเทวะทุกขโทมนัสสะอุปายาสมันเดือดร้อนจริงนะ อันนี้ขนาดชิ้นเดียวนะเนี่ยอัตภาพนี้ถ้าคนมีหลายๆชิ้นน่ะใช่ไหมถ้ามีหลายๆชิ้นเนี่ยมันจะต้องลุมทึงลุมแย่งกันขนาดไหนบางคนมีบ้านมีทรัพย์มีรถมีที่ดินมีกิจการอีกมากมายนะ นั่นแหละเป็นชิ้นเนื้อที่ใครก็อยากได้ ใครก็อยากได้ เขาจ้องอยู่ตลอดเวลานะอย่าลืมนะต้อง ล้อมรั้วยังไงไปเสร็จเขาก็ยังอยากจะแทะเข้ามาให้ได้ <laughs> มันแย่งกัน ไม่เหลือตำแหน่งหน้าที่การงานใช่ไหม ที่เราเราครอบครองอยู่เนี่ยมันมันเป็นกามเหล่านี้มันเป็นมันแย่งกันจริงๆ อุปมาเหมือนเพลิงหญ้าที่ไม่ไม่เวลาเราถือคบเพลิง วิ่งทวนลม ไฟมันลุกมันไหม้อะไร ไหม้มือ ก็ให้ทิ้งจริงๆก็สอนให้ทิ้งแต่เราไม่ยอมทิ้งกอดจนตาย ตายแล้วก็ไปยกคบเพลิงขึ้นมาใหม่อีกก็คือได้ขันธ์ห้าขึ้นมาแบกวิ่งทวนลมอีกร้อนจังโว้ยร้อนจริงโว้ย <laughs> ร้อนมากใช่ไหมไฟคือราคะไฟคือโทสะไฟคือโมหะมันก็ผ่านแผดเผาทีนี้ แล้วก็ไปสู่ชาติชราพยาธิมรณะโสกปริเทวทุกขโทมนัสสะอุปายาสะ แล้วถ้าพลัดพรากเป็นไง ปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นเป็นไงนะปรารถนาไม่ปรารถนาเกิดต้องมาเกิดไม่ปรารถนาแก่ไม่ปรารถนาความเจ็บไม่ปรารถนาความตายไม่ปรารถนาความโศกไม่ปรารถนาความพลัดพราก สรุปก็คือเพราะมีกระแสชีวิตคือขันธ์ห้านี่แหละ มันก็ถูกทุกข์เคี้ยวกินอย่างนี้แหละมันไหม้มือมันไหม้หมดแล้ว แล้วอะไรอยู่เนี่ย หลุมฐานเพลิงเป็นอันตรายต่อผู้ที่ตกลงไป การเกิดแต่ละครั้งในภพต่างๆก็คือนั่นแหละโดดลงไปในหลุมฐานเพลิงนะ อันนี้ก็ต้องเห็นท่านสอนให้เห็นทุกขสัจ อุปมาเหมือนกับความฝันที่ว่างเปล่าเมื่อตื่นขึ้นมาแล้ว ลองลองนึกดูดิที่เราได้อะ ที่เราได้กันมาทั้งหมดเนี่ยฝัน เหมือนฝัน จริงไหม ดูตอนเด็กๆไล่มาตามลำดับตั้งแต่เมื่อวานนี้เมื่อเช้านี้ เมื่อสักครู่เนี่ยหมดไปหมดแล้วฝัน แต่มันไม่ได้ฝันเปล่าๆนะมันทำบาปไปด้วยนะเนี่ย เหมือนของที่ยืมเข้ามา ยืมอะไร ต้องส่งคืน ของยืมเข้ามาถ้าเขาเขาเขาตามมาเห็นเมื่อไหร่แล้วเขาเขาเขามาทวงคืน เข้าใจคำว่ายืมเข้ามาไหมใครเข้าใจไหม
สมบัติบัตรชม
อ้าวยืมเข้ามาคืออะไรพระรู้ไหมครับ
ร่างกายขันธ์ห้ายืมขึ้นมา
ยืมใครมา
ยืมปฐวีมา น้ำอากาศ ดินน้ำลมไฟยืม
ใครมาทวงคืน
ดินน้ำลมไฟชาติชรามา
เขามาทวงคืนใช่ไหม แล้วหนีไหม
หนีไม่ได้
หนีของไอ้คนที่ยืมของเขาแล้วไม่คิดจะให้เนี่ยเราหนีเขาเนี่ย เขาตามมาทันตอนนี้เขาตามทันหรือยังแก่นะเขาตามทันหรือยังเขาเอาไปยังเขา ความเป็นสาวเขาเอาไปยังเอาไปแล้วความแข็งแรงเขาเอาไปแล้วใช่ไหม เราพยายามหนีตะพื้ตะพือหนีได้ไหม ไม่ได้เดี๋ยวก็ตาย
สลดเลย สลด
เห็นพยายามหนีกันยังบางคนก็ออกกำลังกายพระก็พยายามหนีเหมือนกัน พยายามเดินเดินให้แข็งแรงหน่อย มันมาทวง หลบเลยนะเจอหน้าก็ต้องหลบคอยพวกไอ้พวกเราพวกลักขโมยเข้ามาลักลักของเข้ามา ใช่ไหม เรียบร้อยเขาก็มาทวงคืนไปหมดไม่เหลือ ต้องใช้คืนเนาะ กามอุปมาเหมือนผลไม้ เป็นที่ต้องการของผู้แสวงหาเหมือนไหมเหมือนผลไม้ไหม
ต้องมาแม่ที่มีลูก
กามเหมือนกับผลไม้ เหมือนยังไง
ต้องตาย
เขาบอกว่าเวลาเราขึ้นไปอยู่บน บนบนต้นไม้กำลังจะไอ้ข้างล่างก็มีคนเอาเลื่อยตัด โอ้โหตอนนี้มันจะโค่นอยู่แล้วยังมัวกอดอยู่เลยอะ ใช่ไหมแท้ที่จริงใครเรามาตัดเราอยู่ชราพยาธิแล้วก็เบียดเบียนไปสู่มรณะล้มซะแล้ว ยังไม่ทันได้กินเต็มที่เลยตายโดนต้นไม้ทับต้องรีบโดดหนีนะ ขันธ์ห้านี่เหมือนกันต้องรีบนะต้องรีบ เพราะที่สุดจริงๆเนี่ยมันถูกเบียดเบียนบีบคั้นเขาเรียกปีรณโถเนี่ยชาติชาติเบียดเบียนบีบคั้นพยาธิเบียดเบียนบีบคั้น ชราก็เบียดเบียนบีบคั้นมรณะก็เข้ามาห้ำหั่นตัดรอนให้ให้ให้โค่นให้ล้มใช่ไหม แล้วก็ทั้งโสกาปริเทวะตามมาอีกเยอะมากนี่เป็นไปลักษณะอย่างนี้ความต่างกันระหว่างโลภะกับฉันทะ ต่างกันยังไง โลภะกับฉันทะนี่ต่างกันยังไง ก็ต่างกันอย่างนี้นะว่าฉันทะเนี่ยเป็นความปรารถนา ฉันทะเจตสิกกับโลภะเจตสิกเนี่ยคนละตัวกันนะแต่เวลาเกิดร่วมกันมาปุ๊บบางทีเราอาจจะได้เห็นชื่อเดียวกันเช่นว่าฉันทะปรารถนากับตัณหาปรารถนา ความปรารถนาด้วยฉันทะกับปรารถนาด้วยโลภะ ต่างกันตรงที่ความไปยึดติดในอารมณ์เพราะตัวตัวโลภะเนี่ยเป็นเป็นอุปาทานด้วยเป็นกามุปาทานด้วยนั่นคือความต่างกันนะแล้วก็ตัว สิ่งที่ไม่รู้จักอิ่มสิบเจ็ดประการมีอะไรบ้างเนี่ยเหตุ ตัณหาไม่อิ่มในการ